เธอมันคือนางแมวยั่วสวาท ไอ้เธอมันคือปีศาจหุ่นเซ็กซี่
Nigga, hold on. Cause that bitch go pew when I shoot, it's on mute. That bitch go pew when I shoot, it's on mute. That
รักมากเลยละ มากที่สุดในโลก ไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไรก็ตาม อยากอยู่ด้วยกันตลอดไป
จะทุกข์หรือยามที่เธอนั้นสุขใจยามป่วยไข้หรือสุขกายสบายดี
ม่อนต้องลาออก ไม่ได้ เราไม่ให้ตัวออก ถ้าตัวไม่มาทำงาน เราไม่มีแรงขับรถมาที่นี่หรอก รู้ไหม ว่าเรามาที่นี่เพื่อจะมามองหน้าตัวเท่านั้น
แต่ช่วงนี้ ม่อนไปนอนบ้านคุณสามทุกวันเลยนะคะ
มันไม่เหมือนกัน
แฟนดูแลตัวเองบอกแล้ว
I got no time to lose. 내 길었던 하루 난 보고 싶어. 라따따딴 울린 심장. I got nothing to lose. 널 좋아한다고. 라따따딴 울린 심장.
Good morning นะคะ ที่รัก
Good morning ค่ะ
นี่ฉ่ำๆไง ฉ่ำๆของม่อน
ช้ำๆ
You're the boss at home. You don't gotta work, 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 but you gotta work.
เมียหลวงควงปืน จะคืนเข้ามาดีๆหรือให้มีการตาย มันอดบ่ไหวแล้วเด้ออยากเจอเดียวจัดต้องการ